สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ผมจะมา ทำการวัดค่าพลังนะของหุ้น เซ็ตห้าสิบ อันดับ นะครับของประเทศไทยที่ว่ามันดีนักหนานะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งวิธีการวัดค่าพลังเนี่ยก็มีนะครับวัดพลังเกมบุกนะอ่าเกมบุกนะครับ <laughs> แล้วก็เกมรับแล้วก็วิธีการทำเงินของเขานะครับอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ Advance นะ เกมบุกก็ค่อนข้างดีนะอืมนะครับมี A นะซึ่งเกณฑ์เนี่ยมันจะมี D ถึง D ถึง A บวกนะครับเออนะก็มาดูกันนะครับก็เกมบุก ค่อนข้างดีนะอ่าถือว่าดีนะครับเพราะว่ามีปันผล สี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแล้วก็ถ้าเทียบเนี่ย สามปีนะครับถ้าซื้อมาสามปีเนี่ยได้กำไรไหมก็ไม่ได้กำไรนะครับตัว Advance เนาะ ได้ปันผลไปแต่ติดลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอาไหมอ่ะเออก็แล้วแต่คุณนะ นะครับตัวถัดไป เอ โอ ที นะครับ ตัวถัดไป เอ โอ ที เอ โอ ที นี่เกมบุกต่ำมากนะครับเกมรับก็โอ้ห่วยนะครับ การทำเงินก็ห่วยนะครับผ่านไปเลยดีกว่านะครับถือว่าไม่ work แล้วนะ เอ โอ ที นะ ตัวถัดไปครับ บี บี แอล อ่า บี บี แอล ก็อืม ก็ก็ห่วยครับถือว่าห่วยนะครับไม่ ไม่ work ตัวถัดไปครับ บี ดี เอ็ม เอส อืมค่าพลังอืม มี A ตัวเดียวเองนะก็ ไม่ดีนะครับซื้อมาสามปีนี่ติดลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ปันผลสองนี่ไม่ cover นะเนี่ย ได้เท่าไหร่ได้ได้หกได้เจ็ดนะโดนไปสิบเอ็ดนะครับ ห่วยนะครับ บี อี เอ็ม อ่าตัวนี้ เกมรับดีนะเกมรับดีนะครับ <laughs> เออเกมรับดีนะครับถือมา สามปีได้กำไร หนึ่งจุดเก้า เออคุ้มไหมเนี่ย ซื้อเพื่ออะไรวะเนี่ยปันผลก็ไม่ได้นะครับโอ้โห เนาะ ผ่านไป บีกิม อืมบีกิมนี่ใช้ได้นะครับเห็นไหมถ้าเกมบุกมันดีเนี่ยเห็นไหมครับเกมบุกนี่ A บวกนี่เป็นไงเต็มหลอดเลยนะ เต็มหลอดเลยนะ ติดอันดับนะครับโอ้โห บวกไป A บวกเลยนะครับแล้วก็กำไรไป เนี่ยสามปีนะครับหกสิบเก้านะก็เยี่ยมบีกิมถือว่าเยี่ยมนะผ่านนะครับดูมาตั้งหลายตัวเพิ่งผ่านบีกิมนะ ตัวถัดไป บี เอช นี่ห่วยนะครับเรียกได้ว่าห่วยเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านไปเลยนะครับตัวถัดไป บี เจ ซี ถือมาโดนเนี่ยครับ โดนไปสามสิบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นไอ้ช่องเนี้ยสำคัญนะ ซื้อมา โอ้โห สามปีไม่ได้อะไรเลย ปันผลได้แค่เนี้ย มันจะคุ้มไหมเนี่ย นะ ถัดไปครับ บี ที เอส อ่า บี ที เอส อ่า โอเคนะครับ ปันผลถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ไอ้นี้ อืม เกมรับใช้ได้นะ เกมบุกดีนะครับ เกมบุกดี แต่ว่า กำไรก็ยังนิดหน่อยนะ ถามว่าถ้าถือมาสามปีแล้วได้บวก สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกปีนี่ก็โอเคนะ ใช้ได้นะครับ ตัวถัดไป ซี บี จี อืม อืม นี่ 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 เห็นไหม ซี บี จี นี่ ของมันต้องมีนะ เพราะว่าอะไรเนี่ย เกมรับดีนะครับ เกมรับดีแล้วเนี่ย เห็นไหม กำไรเขานี่ A บวกเลยนะ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ ซี บี จี นะ ค่อนข้างใช้ได้นะครับ คอมเซเว่น นี่ มันต้องอย่างนี้นะครับ คอมเซเว่น มันต้องอย่างนี้ เกมบุกมันต้องอย่างนี้ เห็นไหม A บวก A บวก เนี่ย เกมรับก็ดีนะครับ เกมบุกดี เกมรับดี โอ้โห การทำเงินก็เยี่ยมด้วยนะครับ ของมันต้องมีนะ ตัวนี้นะ ดูจากสามช่องนี้เยี่ยมไปเลยนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆดูตามมาก็น่าจะเห็นคร่าวๆแล้วว่าตัวไหนดีไม่ดีนะ อ่ะ ตัวนี้เกมรับดีอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ ไม่ค่อย work ละ ปันผลก็ไม่มีอะไรนะครับ ผ่านไปเลยนะครับ ซี พี โอ นะ ซี พี เอฟ อืม โอ้โห ซี พี เอฟ ก็กลางๆนะ ไม่ได้ดีอะไรนะครับ ผ่านไปครับ ซี พี เอ็น อ่า ซี พี เอ็น ติดลบด้วย ผ่านนะครับ ไม่ work ซี อาร์ ซี นะครับ โอ้โห ซี อาร์ ซี ผ่านไปเลยนะครับ ซี อาร์ ซี ผ่านไปเลย คำนวณไม่ได้ด้วยนะ <laughs> ตัวถัดไปเดลต้าครับ นี่เห็นไหม มันต้องอย่างนี้ ของดีอ่ะ มันต้องเนี่ย เกมบุกดี เกมรับเยี่ยมนะครับ กำไรก็สุดยอด เห็นปะ เนี่ยครับ ของดีมันต้องอย่างนี้ เห็นไหม นะ เดลต้าถือว่าเยี่ยมเลยนะ เยี่ยมนะครับ ตัวถัดไป ดี แท็ก นะครับ โอ้โห ปันผลนี่เพียบเลยนะ ถือเอาปันผลให้ใช้ได้นะครับ เอาปันผลถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าเอา Capital Gain ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้อะไรนะครับ อ่ะ ตัวถัดไป อี เอ อืม ก็เยี่ยมนะครับ เนี่ย ถือมาเนี่ยเห็นไหม ถือมาก็กำไร แปดสิบ นะครับ แปดสิบจุดเจ็ดเจ็ด ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวถัดไป โอ้เอ็กโกติดลบนะครับ ผ่านไปเลย นะครับ ปันผล อืม ได้มาก็ไม่คุ้มนะ
ฮัลโหลครับผม
นะครับ Go
ฮัลโหลโอ้เอโอ้ถามผมอยู่บ้านครับแต่ผมไปนั่ง
Global อ่า Global อ่ะตัวนี้เฉียบนะครับ เห็นไหม เกมลุกดี เกมรับดีนี่ทำเงินด้วยนะครับ Global ถือว่าเยี่ยมยอดนะ
ครับผม
เยี่ยมยอดนะครับ
เจ้านะครับเนาะ
ตัวถัดไป จี พี เอส ซี
เอออยู่ครับ
จี พี เอส ซี ก็ ก็ทำเงินได้นะ
อ๋อก็ยังเจ้า
ใช้ได้นะใช้ได้นะครับ จีพีเอส
แต่ว่ากู้กู้นี่ครับ
ซี นะ ก็โอเคนะครับ จี ยู แอล เอฟ
แม่
อ่ากราฟนี่เห็นไหม
ผมเดี๋ยว
มันต้องอย่างนี้นะครับมันต้องอย่างนี้นะเกมบุกดีนะ
เราไปไปที่ไหน
กราฟ ถือว่าเยี่ยมนะครับ มี มีตัวไหนบ้างวะเนี่ย มี ซี พี อ่า คอมเซเว่น คอม
อยู่บ้านครับ
คอมเซเว่นนะครับ แล้วก็เอ่อตัวเนี่ยที่สวยๆ มีกราฟใช่ไหม มีอะไรอีกนะ จำไม่ได้ เออจำไม่ได้ เดลต้า อ่า เดลต้า เดลต้านะ เออ นะครับ ที่เห็น ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็มี global ใช่ไหม global อ่า มีตอนนี้มีสาม สามสี่ตัวสี่ตัวนะ อ่า มาดูถัดไป Home Pro Home Pro ธรรมดานะครับ Home Pro ธรรมดา ถัดไป InTouch อืม InTouch ก็ ก็พอได้นะ แต่ว่าก็ราคามันก็ นิ่งๆเนาะ ไอ อาร์ พี ซี อืม อันนี้ไม่เอานะครับ ไอ อาร์ พี ซี นะ ติดลบนะครับ ไม่ได้กำไรซื้อ ไม่ได้กำไรก็ไม่เอาดีกว่า นะครับ ถัดไป ไอ วี แอล ไอ วี แอล ก็ไม่ดีนะครับ ไอ วี แอล ก็ไม่ค่อยดีนะ ผ่านไปก่อนนะครับ กำไรไม่มีนะ ถือมาสามปีไม่มีกำไรนี่คือถือไปเพื่อ K-Bank อ่า ไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับ ก็ไม่ได้มี A เลยนะ ตัวนี้นะครับ เค ซี อี อ่ะ เห็นไหม เค ซี อี เยี่ยมนะ เค ซี อี เยี่ยมนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ ทำเงินดีนะ เกมรับ เกมบุก ปานกลางนะ เกมรับใช้ได้นะครับ อืม แล้วก็ทำเงินดีนะ ตัวถัดไป เค ที ซี ตัวนี้ต้องมา ใช่ไหม เค ที ซี ก็ใช้ได้นะครับ อืม เค ที ซี ก็ใช้ได้นะ ตัวถัดไป แอล เอช นี่ แอล เอช เกมบุกดีนะครับ เกมรับดีแต่ อืม ยัง ยัง ยังติดลบอยู่นะ แสดงว่า อ่า รอ รอขึ้นนะ รอขึ้นตัวนี้ เกมบุกดี เกมรับดีนะครับ รอขึ้นนะ ตัวนี้ก็ถือว่า อืม underperform นะ ตัวนี้ <laughs> เออ นะ ตัวถัดไปมินครับ โอ้โห มินนี่คำนวณไม่ได้เลยนะ เออ นะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะครับ ตัวไป เอ็ม ที ซี เอ็ม ที ซี ก็ not bad นะครับ อืม ก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ก็กลางๆนะ เอ็ม ที ซี ก็กลางๆ พลังเกมบุกก็เยี่ยม เกมรับก็เยี่ยม อ่า ผลลัพธ์ผลตอบแทนเยี่ยมเลยนะครับ อ่า นะ ตัวถัดไป อ่า ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ โอ อาร์ โอ อาร์ เกมรับดีอย่างเดียวนะครับ ก็ยังไม่ต้องไปสนใจเขาเนาะ โอ เอส พี อืม โอ เอส พี ก็กลางๆนะครับ กลางๆ พี ที ที อืม กลางๆนะ ถือไปไม่ได้เงินผ่านไปก่อนนะครับ พี ที ที อี พี ไม่เอานะครับ ติดลบ พี ที ที จี ซี อันนี้ก็ไม่เอาเนาะ ลาด ไอ ที ซี เอช อาร์ เอ ที ลาดก็ไม่เอานะครับ ติดลบนะ เมนเมนหลักๆ ผมจะให้ความสำคัญตัวนี้นะครับ ช่องสุดท้ายนะ สวัสดี สวัสดีใช้ได้นะครับ สวัสดีใช้ได้นะ สวัสดีใช้ได้นะครับ เกมบุกไม่เท่าไหร่นะ เกมรับดีนะครับ นี่ทำเงินเยี่ยมยอดนะครับ ทำเงินเยี่ยมยอดนะ สวัสดี เอส ซี บี ผ่านไปนะครับ ไม่ได้กำไร เอส ซี ซี ก็ดีนะครับเนี่ย เกมบุกดี เกมรับ อืม เกมรับก็ใช้ได้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ การทำเงิน underperform นะ เอส ซี ซี นะ underperform นะครับ เอส ซี จี พี อืม ตัวนี้ก็ยังไม่ได้อะไรนะ ยังไม่ได้คำนวณอะไรได้นะครับ ผ่านไว้ก่อนนะครับ ข้อมูลไม่เพียงพอนะ เอส ที เอ สีตังโอ้โหมันต้องอย่างนี้เห็นป่ะ ของดีมันต้อง แบบนี้นะครับเกมบุกนี่เต็มหลอดทุกอันเลยนะเต็มหลอดทุกอันเลยนะเห็นป่ะ เกมรับใช้ได้นะครับนี่ ผลตอบแทนเป็นไง เยี่ยมยอดนะครับ มันต้องอย่างนี้นะ ของดี เอส ที จี ที บริษัทลูกนี่เหมือนกันเหมือนกันนะครับบริษัทลูกเหมือนกันนะครับก็เยี่ยมยอดนะ เอส ที จี ที ถือว่าเยี่ยมนะครับ ตัวถัดไป Tisco อ่าถ้าใครจะถือปันผลถือว่าเยี่ยมยอดนะตัวนี้นะครับ Tisco นะถือปันผลเอาปันผลถือว่าเยี่ยมยอดนะครับก็ถือว่าดีนะ Tisco อืม ถัดไปท็อป ไม่เอานะครับ T R U E True ไม่เอานะครับซื้อแล้วติดลบ ที ที บี ไม่เอานะครับตัวสุดท้าย ที ยู หล่อนะครับ ที ยู นี่เพิ่งกลับมาหล่อนะ ที ยู นะเออ นะก็สรุปนะครับ ดูเซ็ตห้าสิบแล้วเนี่ยตัวที่หล่อเลยนะมี คอมเซเว่น มีกัฟมีเดลต้ามี Global เค ซี อี เค ที ซี เอ็ม ที ซี สวัสด์ เอส ที เอ สีตั้ง Tisco ที ยู นะครับซึ่งกลุ่มหลักๆเนี่ยครับกลุ่มหลักๆก็จะเป็นสินเชื่อเนาะ ใช่ไหม เค ที ซี เอ็ม ที ซี นะครับ สวัสด์เนี่ยนะครับอืมแสดงว่ากลุ่มพวกนี้มานะกลุ่มพวกนี้มานะครับ เออก็ สุดยอดนะ คอมเซเว่นก็เด็กเรียนออนไลน์เนาะ เออนะครับแล้วก็กราฟ เนี่ยคนใช้ไฟใช่ไหม Global นี่คนซื้อของแต่งบ้าน <laughs> นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆนักลงทุนนะครับเอาไปทำการบ้านต่อนะหุ้นที่ดีนะครับคือพลังเกมบุกเกมรับการทำเงินยอดเยี่ยมคือ คอมเซเว่น กราฟ เดลต้า Global เค ซี อี เค ดี ซี เอ็ม ดี ซี สวัสด์ เอส ซี เอ เอส ที จี ที Tisco และก็ ที ยู นะครับโอเควันนี้ก็ คงประมาณนี้ครับสวัสดีครับ